สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรา พากันมาอยู่ที่นะครับตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ มากับคุณโต้งจันวาดนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะภารกิจคุณโต้งนั้นกำลังบินโดรนถ่ายภาพนะฮะ landscape นะภาพมุมสูงให้กับลูกค้าอยู่นะครับ ซึ่งผมเองอยู่ด้านล่างนะครับก็นะฮะอยากจะรีวิวนะฮะคร่าวๆนะฮะให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับเพราะว่าเราอยู่ในที่ดินที่มีเนื้อที่ถึง35ไร่นี่นะครับ มีตัวบ้านพักอยู่ด้วยนะครับ2หลังนะ ด้านหน้านั้นนะครับยังมีในเรื่องของไอ้เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเก่าแล้วมีตัวลงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับแต่ตอนนี้ ที่ยืนอยู่นี้มีตัวบ้านพักอยู่2หลังนะครับนี่แบบนี้นะฮะ ส่วนทางฝั่งนู้นที่เห็นไกลๆนั้น เป็น วิวเขาสอยดาวนี่นะฮะ เป็นยอดเขาสอยดาวเทือกเขาสอยดาว เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนอยู่ใน community ของความเจริญนะครับทำพาณิชยกรรมได้นะฮะผังเมืองเป็นสีแดงนะครับอย่างที่บอกไปตอนไลฟ์สดในเพจนะครับ เป็นสีแดงหมายความว่าทำตึกแถวอาคารพาณิชย์ทำตลาดนัด นะครับทำบ้านขายนะหรือจะทำในเรื่องของธุรกิจนะฮะทุกชนิดเลยเพราะว่าอยู่ในชุมชนที่นะค่อนข้างจะเจริญนะครับนี่นะครับตัวบ้านที่ให้ทุกคนดูกันนะครับ มีทั้งบ้านหลังเล็กแล้วก็บ้านเดี่ยว2ชั้นนะฮะรายละเอียดนี้ก็จะเป็นลักษณะที่สามารถที่จะเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะด้านหลังบ้านนี้นะฮะ เป็นวิวเขาสอยดาว แล้วเป็นคลองน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันตามมาครับ นี่นะฮะ ไม่กี่ก้าวนะฮะ ประมาณแค่10 กว่าก้าวก็ถึงแล้วนะครับทุกคนครับเห็นไกลๆนั้นคือเทือกเขาสอยดาว นะครับดินที่เนี่ยดินดีมากๆยังสามารถทำในเรื่องของนะฮะเกษตรกรรมได้นะครับเพราะว่าเรามีแหล่งน้ำดิบแหล่งน้ำจืดเป็นคลองน้ำลักษณะ ลำธารน้ำเนี่ยที่ไหลมาจากน้ำตกเทือกเขาสอยดาวนะครับนี่นะฮะสวยไหมครับวิวสวยไหม เนื้อที่รวม35ไร่นะครับนั่นคือคลองน้ำจืดนะที่คนเห็นนั่นนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังเป็นบ้านพักนี่นะบ้านสองหลังนะดู นะครับ มา รีโนเวทตกแต่งนิดหน่อยนะฮะก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับเนี่ยนะ สัญญาณโทรศัพท์มีไฟฟ้าเข้าถึง มีแหล่งน้ำใช้มีไฟถึงนะครับนี่อีกหลังนึงคือหลังเล็กนะครับ ที่สำคัญไม่เปี่ยวด้วยครับมีเพื่อนบ้านด้วยนั่นนะฮะเห็นไหมครับข้างในนั้นเป็น เพื่อนบ้านเราหลังคาสีน้ำเงินนั่นนะฮะเข้ามาเนี่ยนะฮะ ก็แค่แยกเข้าจากถนน317จันทบุรีสระแก้วเนี่ยเข้ามาเพียงแค่ประมาณแค่100 กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะครับ คลองน้ำนี้เป็นคลองน้ำจืดนะฮะ ที่ไหลมาจากน้ำตกเขาสอยดาวนะฮะ เรา <laughs> พูดผิดครับเราสามารถนะฮะใช้ทำการเกษตร จะรดน้ำทุเรียน รดน้ำลำไยนะหรือจะปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นน้ำจืดนะฮะ นี่นะครับยาวนู่นแหละครับโอบ ที่ดินของเราไปจนถึงหน้าถนนนู่นแหละครับนะถนนสี่เลนเนี่ยนะฮะจันทบุรีสระแก้วนะครับ มี air conditioner ด้วยนะครับบ้านหลังนี้ ที่เห็นสังเกตไกลๆนั่นน่าจะเป็นไอ้เขาเรียกว่า ฝ้าหลุมนะฮะฝังดาวไลท์นะฮะ นี่นะครับตัวบ้านยังใหม่อยู่เลยนะฮะเนี่ย ซึ่งถ้ามา ทำความสะอาดหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยผมว่าอยู่ได้สบายเลยนะครับคุณโต้งเนี่ย ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ทุกคนถามว่านะฮะนอกจากนั้นมีในเรื่องของ สวนลำไยด้วยนะครับ มีลำไยอยู่นะครับ กี่ร้อยต้นนะคุณโต้งนะ
ประมาณ เดี๋ยวมันรื้อออกไปแล้วผมไม่แน่ใจเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ครับลำไยประมาณสัก12 ปี 13 ปีเนี่ยซึ่ง เนี่ยฮะ กำลังออกผลผลิตด้วยนะเนี่ย เป็นลำไยสายพันธุ์ อีดอนะฮะ ลำไยพันธุ์ดีของ อำเภอสอยดาวนะฮะ จังหวัดจันทบุรีนะครับเราอยู่กันที่ตำบลทรายขาวนะบ้านตามูลนะ นี่ ดินที่นี่เขาจะเป็นดินดำนะดินดีนะเมื่อกี้ผม ดูจากสังเกตของเนื้อดินแล้วอะไรแล้วเนี่ยดู มดแดงไฟล่อครับทุกคน มดแดงล่อ หมดแดงล่อครับทุกคนเอาโอเคเดี๋ยว พาไปดูข้างหน้ากัน หน้าถนนแล้วก็ไปดูชุมชนเรื่องของไอ้ตรงนี้กันนะครับ ไปกันข้างหน้าถนนครับ ตามมาครับ ไปครับผม เข้ามาข้างในก่อนนะ เติมแอร์กันนิดนึงก่อน นี่
ไปเก็บภาพข้างหน้า
ตอนนี้ผมอยู่ในนะฮะตัวอาคารซึ่งมีโรงรับซื้อผลไม้เห็นวิวเขาสอยดาวสวยมากๆครับอากาศดีมากๆใจกลางชุมชนด้านหน้าเนี่ยเขาเนี่ยจะติดถนนนะ4เลนเป็นถนนจันทบุรีสระแก้วสาย317ดูครับดูว่าสามารถทำในเรื่องของธุรกิจการค้า นะจะเปิดหน้าร้านก็ดีจะทำตึกแถวอาคารพาณิชย์หมู่บ้านก็ดีซึ่งวันนี้ที่ดิน35ไร่ของตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีแปลงนี้เราขายยกแปลงที่ไร่ละ 1,300,000 บาทราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับนะ มาหลบร้อนอยู่ในศาลาเขียวประจำทาง ตอนนี้นะครับผมอยู่ณบริเวณนี่มาเก็บภาพมาเก็บฟุตบริเวณที่ตรงนี้เขาเรียกสามแยกไปบ้านจางวางสวนส้มได้นะครับนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับเป็นโรงเรียน เตรียมพัดหรือเตรียมสอยดาวนะ เนี่ย โซนที่แยกออกมาจากทางวัดตะมูลหน่อยนึงนะครับดู ความเจริญครับทุกคน เครื่องบินโดรนเลย